เช้าวันพุธนะครับ ภารกิจขนเหล็ก เก็บ เก็บเข้า โกดังนะครับ โอ้โห ชิบหายแล้วมึงยังจะไปได้ไหมเนี่ย อืมนะ เต็มพิกัดเลยครับ วันนี้โอ้โห คนขับต้องใช้สมาธิมากเลยนะครับ เนี่ย นะครับ เหล็กท่อนหนึ่งเนี่ย มันยาวหกเมตรนะ ใช่ไหม ตัวรถก็น่าจะยาวประมาณสามเมตรกว่าสองเมตรสามเมตรนะนะครับเนี่ยหน้าลอยเลยครับ ไม่รู้ออกตัวแล้วจะล้อยกหรือเปล่า ยังไม่รู้ก็ต้องลองดูก่อนครับ ลองดูสักตั้งหนึ่ง นะครับ นะครับนะ ปึ๊บเนี่ยเป็นไงล่ะ ใช่ไหมโอ้โอ้โอ้โห อย่างนี้ออกถนนใหญ่ไม่ได้นะผิดกฎหมายนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ว่าจะรอดมาหน้าลอยเลยนะครับ หน้าลอยเลย นะ หน้าลอยเลย แต่ท้ายเนี่ยจมนะ โอ้โห เอาลองดูครับไม่เป็นไรลองดูครับ สวัสดีครับผม